ประชุมเสร็จแล้ว เช็คอินกับป๊อกกี้กัน
เช็คอินด้วย
เช็คอินกับเพื่อน love เช็คอินกับคนรู้ใจ เช็คอินความสุขกับป๊อกกี้ได้ทุกที่ แชร์ความสุขได้ไม่รู้จบ ขอแนะนำป๊อกกี้รสอัลมอนด์
ให้เลยดีกว่านะผมเช็คให้ตอนนี้เลยดีกว่าเพราะว่า
ครอบครัวมีปัญหา
ไม่แน่ใจโอ้พี่รถมันไม่มีว่ะ
เปลี่ยนมาใช้ Lucky Flame พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น
กินกันได้แล้วจ้ะ
Lucky Flame จุดประกายความสุขทุกครัวเรือน
ได้เวลาอาบสระสนุก อาบน้ำสระผมให้สบายตัว Let's take a shower อาบน้ำก็กลายเป็นเรื่องสนุก Let's take a shower อาบสระสนุกกับพวกเราด้วยแคคิสมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ชีวิตหายจัดจ้านไม่แพ้พริกรสต้มยำกุ้งถ้วยนี้แหละ เดี๋ยวก็เผ็ด เดี๋ยวก็แสบ แต่ถ้าอยากสำเร็จมันก็ต้องสู้ รสชาติของการไม่ยอมแพ้ มันอร่อยจัดจ้านถึงใจจริงๆพริกแสบรสต้มยำกุ้งจากพริกแสบแสบเข้าเส้น